สวัสดีครับ 168 VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ 388 Go นะครับท่านผู้ชมหมายแรกเราไปที่แดงเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเปิดแรกนะ มาดูว่าจะสวยๆงามๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็เปิดนี้นะ ขอสวยๆและแจ่มๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็เปิดนี้นะ มันต้องมาแล้วล่ะก็เปิดนี้ แจ่มๆมาเลยครับ มีกล่องกับ4เขา9เราบอกเลยดีท่านผู้ชมโอ้ยเรียบร้อยแบบนี้ เกินไป ไปอย่างเดียวแค่นั้น ซ้ำอีกทีท่านผู้ชมกับแดง 1.5K ครับเหมือนเดิม ไม่มาก็ต้องได้เทแล้วมั้ง8กับ3โอ้เขา9อีกแล้วท่านผู้ชม ทายเกมไปก่อน สะดุ้งโหยงอะ ถ้าไม่นิทานผมจะเล่นแดงอีกทีอะท่านผู้ชม6กับ5ว่าไง3กับ1โอ้โห6เลยนะท่านผู้ชม โอ้โหทายเกม2เปิดติดนี่น่าจะเปลี่ยนสีอะท่านผู้ชมคิดว่า ก็น่าจะเปลี่ยนสีนะครับ แดงเทไปเลยแล้วกัน แดงเทกับเปิดนี้นะครับ ต้องมาแล้วล่ะ ขอสวยๆและงามๆ มาครับ เทไปเลยนะท่านผู้ชมกับจังหวะนี้8กับกง แล้วกงเข้ามา เปรี้ยงได้แค่2รอดปะเนี่ย โอ้โห เกินไปพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมสวัสดีครับ